สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารคลีนง่ายๆสำหรับผู้ที่รักสุขภาพแล้วก็ผู้ป่วยอีกเมนูหนึ่งนะคะ วันนี้ป้าอุ้มก็จะทำเมนู วันนี้ป้าอุ้มจะทำเมนูอกไก่ผัดดอกหอมค่ะ ดอกของต้นหอมนะคะ อันนี้ป้าอุ้มใส่น้ำมันมะพร้าวลงในกระทะเล็กน้อยแล้วนะคะ เจียวกระเทียมสับพอให้หอมก่อนค่ะ พอกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมก็เติมน้ำเปล่าน้ำดื่มน้ำสะอาดหรือว่าน้ำซุปก็ได้นะคะ เล็กน้อยเพื่อให้อกไก่ของเราเนี่ยชุ่มแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ อกไก่นี่เพื่อนๆจะใช้วิธีหั่นเอาก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ที่รักสุขภาพธรรมดานะคะ คนปกติที่จะแค่ทานอาหารคลีนเพื่อดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างแบบนี้ ก็หั่นหั่นอกไก่แบบธรรมดาได้นะคะ แต่ทีนี้ป้าอุ้มทำสำหรับผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยคุณแม่ของป้าอุ้มเนี่ยค่อนข้างที่จะเคี้ยวอาหารชิ้นใหญ่ๆเหนียวๆอะไรแบบเนี้ยยากหน่อยถึงแม้อกไก่จะไม่เหนียวนะคะ แต่ถ้าหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเคี้ยวลำบากหน่อยป้าอุ้มก็เลยเลือกวิธีที่จะสับค่ะ สับให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ ผู้ป่วยจะได้ทานได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะช่วยย่อยได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ถ้าถ้าเราสับละเอียดดีแล้วเนี่ย แล้วก็ผู้ป่วยก็เคี้ยว เคี้ยวให้ละเอียดอีกสักหน่อยเนี่ย ก็จะย่อยได้ง่ายกว่านะคะ เพราะถ้าเป็นชิ้นโตๆเนี่ยบางครั้งผู้ป่วยเคี้ยวยากเคี้ยวลำบาก อ่า จะเคี้ยวไม่ค่อยละเอียดเนี่ย การย่อยก็จะยากขึ้นนะคะ อกไก่ของป้าอุ้มเริ่มสุกแล้วนะคะ จากนั้นป้าอุ้มจะเริ่มปรุงรสเลย เดี๋ยวป้าอุ้มจะใส่ผงซุปผักนะคะ ผงซุปผักคลีนคลีนลงไปสักหนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับจานผัดจานนี้ของเรานะคะ สูตรคลีนลดโซเดียมไม่ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลความหวานที่ได้ในในผงซุปเนี่ยก็เป็นน้ำตาลจากผักนะคะ แล้วก็น้ำตาลจากหล่อฮังก๊วยค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือชมพูหรือว่าเกลือดำก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมี เกลืออะไรก็ใช้แบบนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้ซีอิ๊วขาวปกติก็ได้นะคะ ป้าอุ้มใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ ตัดรสชาติเพิ่มความกลมกล่อมให้กับจานผัดจานนี้ของเราเล็กน้อยนะคะ ด้วย ผงหล่อฮังก๊วยบริสุทธิ์นะคะ อันนี้เขาจะให้ความหวานนะคะ อ่า ระวังในการใช้หน่อยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ นิดเดียวนะคะ ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ป้าอุ้มรู้สึกว่าแห้งไปนะคะ ผัดผัดแล้วแห้งไปเนี่ย ก็เติมน้ำอีกหน่อยนะคะ โอเค ตอนนี้เครื่องปรุงทั้งหมดนี้ก็ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ดีแล้วนะคะ ผัดจนทั่วๆดีแล้ว ป้าอุ้มจะใส่ดอกหอมลงไปเลยค่ะ อันนี้ดอกหอมนะคะ ป้าอุ้มล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนสั้นๆนะคะ ท่อนสั้นๆเล็กๆแบบนี้จะได้ทานได้ง่ายค่ะ ผู้สูงอายุผู้ป่วยนี่ก็จะได้เวลาเคี้ยวเวลาทานเนี่ยก็จะทานได้ง่ายขึ้นกว่าหั่นเป็นท่อนยาวๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นผู้ที่รักสุขภาพไม่ได้เป็นผู้ป่วยนะคะ ก็ หั่นเป็นท่อนประมาณสัก อ่า หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วครึ่งได้เลยค่ะ เพิ่มสีสวยๆเล็กน้อยนะคะ ความเผ็ดนิดหน่อยจาก พริกนะคะ ป้าอุ้มใส่ไปสองเม็ดนะคะ ก็จะช่วยให้เจริญอาหารขึ้นนะคะ แล้วก็สีสันของอาหารหน้าตาก็ จะดูน่ารับประทานขึ้นค่ะ เดี๋ยวผัดจนสุกใสดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนู ง่ายๆคลีนคลีนของเรานะคะ อกไก่สับผัดกับดอกหอมนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดใส่จานกันค่ะ